ใกล้ตรุษจีน ชุดกี่เพ้าขายดีเป็นพิเศษ เพื่อใส่เฉลิมฉลองเทศกาลมงคล ราคาเนื้อหมูไก่และไข่ปรับขึ้นราคาช่วงตรุษจีนแล้ว 5-10 บาท ขนส่งเชียงใหม่เตรียมจัดงานประมูลเลขสวยหมวดขอตอขุมงานขุมเงินเจริญเติบโต 301 เลขหมาย เตรียมจัดงานศิลปะหัตถกรรมไม้แกะสลักบ้านถวายครั้งที่ 24 สัปดาห์แรกเดือนกุมภาพันธ์นี้
นี่สวยนะฮะ ที่แอร์เอเชียเครื่องบินเราใหม่ทุกลำ ให้ผมช่วยนะครับ นั่งสบาย บินบ่อยนะพี่
ก็เขามีเที่ยวบินเยอะ
และยังมีหลากหลายเส้นทาง ฝากช่วยคืนพี่เขาด้วยนะครับ
แม่นณเดชน์ป่ะนะ
แม่นบ่แม่นแล้ว และที่สำคัญ
ราคาบ่แพงประหยัดหลายๆเด้อ
ผมบินบ่อยจนคุ้น เหมือนจะเป็นพนักงานแอร์เอเชียอยู่แล้ว ผมติดใจแอร์เอเชีย แอร์เอเชียใครๆก็บินได้
มา
พวงมาลัยพี่ ดาน
สวัสดีครับ ขออนุญาตตรวจ
เชิญ
ดื่ม บนรถ ดื่มบนรถก็ผิดกฎหมายแล้วครับ
จับจริง แค่ดื่มบนรถ
สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวย โฉมใหม่ อักษรขอต่อจำนวน 301 หมายเลข ในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 22 ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2557 ณ โรงแรมดิเอ็มเพรสเชียงใหม่ สอบถาม 053 278 265 081 721 7999 ห้ามพลาด เริ่มต้นปีใหม่ 2557 ใช้ป้ายประมูล เพิ่มพูนความรุ่งเรือง อักษรขอต่อ คุ้มงานคุ้มเงิน เจริญเติบโต รายได้นำเข้ากองทุน เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน
คุ้มงาน คุ้มเงิน เจริญเติบโต
เจริญเติบโต
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง 4W Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว 4 ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นทาง LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 19 แห่งนี้ เรานำเสนอกันทุกวันนะครับ วันนี้วันอังคารที่ 28 มกราคม 2557 นะครับ เราก็มีข่าวที่น่าสนใจหลายข่าวมานำเสนอกันเช่นเคยนะครับ เริ่มต้นกันที่เรื่องของใกล้สู่เทศกาลตรุษจีนนะครับ เรื่องของชุดเครื่องแต่งกายที่เป็นสีแดงรวมถึงสีอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะชุดกี่เพ้าเริ่มขายดีนะครับ เพื่อใส่ในเทศกาลมงคลนี้ครับ นายนาทีอนันทปัญจสุดนะครับเจ้าของร้านขายเสื้อผ้ารุ่งทรัพย์บริเวณในตลาดวโรรสเชียงใหม่ได้เปิดเผยว่าบรรยากาศการซื้อขายสินค้าในช่วงเทศกาลตรุษจีนเป็นไปอย่างคึกคักนะครับโดยเฉพาะเสื้อผ้ากางเกงสีแดงเสื้อสีแดงและสีชมพูตลอดจนชุดเสื้อผ้าที่ตามกระแสแฟชั่นที่มาแรงที่สุดเห็นจะเป็นกี่เพ้านะครับโดยในปีนี้ลายดอกโบตันลายมังกรจะขายดีเป็นพิเศษนะครับเนื่องจากคนไทยเชื้อสายจีนจะนิยมซื้อไปเป็นของขวัญให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องและลูกหลานในช่วงของเทศกาลตรุษจีน ส่วนราคาขายชุดกี่เพ้าจะเริ่มตั้งแต่ราคาหลักร้อยบาทไปจนถึงชุดละ 1-2,000 บาทนะครับขณะที่เสื้อยืดสีแดงที่มีการสกรีนอักษรจีนเกี่ยวกับโชคลาภมั่งมีสีสุขพร้อมกับสกรีนรูปม้าด้วยสีทองก็ได้รับความนิยมขายดีมากเช่นกันนะครับเนื่องจากปีนี้เป็นปีม้าทองคำก็ได้รับความนิยมขายดีมากเช่นกันเนื่องจากปีนี้เป็นปีม้าทองคำนะครับประกอบกับมีราคาที่ไม่แพงตัวละ100กว่าบาทเท่านั้นซึ่งสามารถซื้อสวมใส่ได้ทุกคน ด้านลูกค้าที่เป็นชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับก็บอกว่าตั้งใจมาซื้อชุดกี่เพ้าใส่กันทั้งครอบครัวในวันไหว้บรรพบุรุษซึ่งในปีนี้นะครับกี่เพ้าก็มีการปรับราคาขึ้นมากกว่าปีที่ผ่านมาแต่ก็ถือว่าไม่มากนักและไม่ได้ซื้อใส่เป็นประจำโดยจะใส่เฉพาะของช่วงเทศกาลและวันสำคัญของทางครอบครัวเท่านั้นจึงไม่ส่งผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจครอบครัวมากนักครับ เกี่ยวเนื่องกับเทศกาลตรุษจีนนะครับหลายห้างในจังหวัดลำพูนรวมถึงตลาดสดหลายแห่งนะครับก็เริ่มปรับราคาเรื่องของเนื้อหมูเนื้อไก่และไข่ไก่ขึ้น ไปประมาณ 5-10 บาทแล้วนะครับบรรยากาศตลาดสดหลายแห่งและห้างต่างๆในจังหวัดลำพูนนะครับเริ่มคึกคักรับเทศกาลตรุษจีน ก็มีประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนทยอยมาจับจ่ายซื้อของเตรียมไหว้เจ้าและเลี้ยงฉลองกันแล้วนะครับ ส่วนราคาสินค้าก็เริ่มปรับราคาขึ้นเช่นกัน โดยที่ตลาดจตุจักรตลาดสดหนองดอกและตลาดหลายแห่งในตัวเมืองลำพูนนะครับซึ่งเป็นแหล่งจับจ่ายซื้อของมีการเริ่มปรับราคาเนื้อหมูไก่และไข่ขึ้นรับเทศกาลตรุษจีนกันแล้วกว่า 5-10 บาทและมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นไปจนถึงเทศกาลตรุษจีนนี้สำหรับราคาสินค้าไหว้เจ้าช่วงนี้ราคาเนื้อสุกรจากเดิมนะครับที่เคยจำหน่ายกิโลกรัมละ130 บาทปรับขึ้นเป็นกิโลกรัมละ140 บาท ส่วนสาเหตุที่ทำให้ราคาเนื้อหมูมีการปรับขึ้นราคาเนื่องจากราคาหมูเป็นภายในฟาร์มได้มีการปรับตัวขึ้นจากเดิมกิโลกรัมละ63 บาทเป็น 68-70 บาทนะครับ และราคาเนื้อหมูจะยังคงมีการปรับราคาขึ้นอีกกิโลกรัมละ 5-7 บาท ซึ่งก็จะทำให้ราคาเนื้อหมูยังคงมีการปรับราคาขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับจนกว่าจะผ่านเทศกาลตรุษจีน ขณะที่ราคาเป็ดและไก่ที่เป็นของสำคัญในการไหว้เจ้าก็ปรับราคาขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับไก่นะครับจำหน่ายอยู่ที่กิโลกรัมละ 80 บาทส่วนเป็ดจำหน่ายอยู่ที่กิโลกรัมละ 150 บาทซึ่งจะปรับขึ้นอีกเช่นเดียวกัน สำหรับราคาสินค้าเครื่องเซ่นไหว้พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ต่างเตรียมปรับราคาขึ้นในช่วงเทศกาลตรุษจีน และราคาสินค้าอาจจะขยับตัวเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอีกแน่นอนครับ ทางด้านขนส่งจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เตรียมจัดงานประมูลป้ายเลขสวย 301 เลขหมายนะครับในหมวดขอตอซึ่งที่ผ่านมานะครับหมวดที่แล้วประมูลได้กว่า 33 ล้านบาทและหมวดนี้นะครับคาดว่าจะประมูลได้ประมาณ 30 ล้านบาทขึ้นไปครับ
รถสวยนะคะครั้งที่ 13 นะคะหมวดอักษรขอไข่ต่อเต่านะคะป้ายของเราทุกท่านก็จะเห็นว่าเป็นรูปแบบใหม่นะคะ
นางวราพร วรพงศธรนะครับหัวหน้ากลุ่มวิชาการขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ เป็นผู้แทนของขนส่งจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แถลงข่าวการประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวยหมวดขอไข่ต่อเต่า
ไม่เหมือนเดิม จากที่ผ่านมา
ซึ่งมีความหมายว่าขุมงานขุมเงินเจริญเติบโต
กำลัง ทำ เราจะต้องไปทำส่งไปทำที่อเมริกาเลยนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ
จะมีการประมูลนะครับในวันที่ 22และ 23 กุมภาพันธ์นี้
คราวก่อนนะคะจากการประมูล
ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติโรงแรมดีเอ็มเพรสจังหวัดเชียงใหม่
อักษรขอไข่ชอชิงที่ผ่านมานะคะ
เพื่อเป็นการมอบของขวัญเนื่องในวันแห่งความรักหรือวาเลนไทน์
ได้เงินทั้งสิ้น 33 ล้านนะคะแล้วถึง
และเป็นของขวัญแก่ผู้ที่เคารพนับถือ
2 ครั้งนะคะ
รวมทั้งมอบเป็นของขวัญฉลองปริญญาบัตรแก่บุตรหลาน
ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะคะสีสันเราก็ดีเหมือนเดิมนะคะเพราะว่า
ซึ่งตรงกับความหมายของขุมงานขุมเงินเจริญเติบโต
จากการที่มีผู้ที่สนใจมาลงทะเบียนมาสอบถามก็
ที่ผู้ครอบครองนะครับป้ายอักษรขอตอ ก็จะได้พบสิ่งที่ดีๆ
ค่อนข้างจะอย่างนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งโฟม 9นะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าที่การงานธุรกิจการค้าจะมีแต่ความเจริญเติบโตและรุ่งเรือง
ซึ่งคราวก่อนคุณหมอตาลนะคะท่านได้ไปเปล่านะคะหรือว่าจะมี
โดยหวังรายได้จากการประมูลครั้งต่อไปนี้นะครับไม่ต่ำกว่า
ท่านใดนะคะที่สนใจของเชียงใหม่ก็อย่าลืมมาช่วยๆกันนะคะประมูลนะคะ
30 ล้านบาท สำหรับป้ายทะเบียนเลขสวยหมวดขอตอนี้นะครับทางขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ได้สั่งทำป้ายเลขทะเบียนนะครับจากประเทศสหรัฐอเมริกา
เงินที่ได้จากการประมูลทั้งหมดนะคะ เอามาใช้นะคะเป็นประโยชน์กับชาวเชียงใหม่ก็หลายโครงการนะคะเงินกปทที่เก็บไปเนี่ยนะคะ
ทำให้ป้ายทะเบียนมีความทนทานมากกว่าปกติ รวมถึงมีสีที่สดใสไม่จางไปตามกาลเวลาง่ายๆ
ก็จะเอาเข้าไปสู่กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถ
พร้อมกับสัญลักษณ์จากภาพคำขวัญของเมืองเชียงใหม่
ใช้ถนนเรื่องความปลอดภัยนะคะก็เป็นประโยชน์ทุกอย่างของ
ที่บอกว่าดอยสุเทพเป็นสีประเพณีเป็นสง่าบุปผาชาติล้วนงามตานามล้ำค่านครพิงค์
จังหวัดเชียงใหม่นะคะนอกจากนั้น CCTV ค่ะซึ่งติดตั้งในเมืองเชียงใหม่เรานะคะทางกรมก็ได้มอบให้กับทางตำรวจ
ก็จะมีภาพของดอยสุเทพประเพณียี่เป็ง ประเพณีสงกรานต์ดอกทองกวาว ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดเชียงใหม่และภาพหอคำหลวง
ไปเรียบร้อยแล้วเมื่อ 2-3ปีที่ผ่านนะคะเดือนกุมภาพันธ์นะคะ
ซึ่งจะได้นิมนต์ครูบาน้อยเกจิอาจารย์ชื่อดังจากวัดศรีดอนมูลอำเภอสารภี
20 ต้องขอบพระคุณ ผู้ที่สนใจนะคะแล้วก็ทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเป็นความภูมิใจ
มาทำพิธีปลุกเสกป้ายทะเบียนดังกล่าวเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ประมูลป้ายทะเบียนรถในครั้งนี้นะครับ
นะคะในการเปล่านะคะหรือว่าจะมีท่านใดนะคะที่สนใจของเชียงใหม่ก็อย่าลืมมาช่วยๆกันนะคะประมูลนะคะเงินที่ได้จากการประมูลทั้งหมดนะคะ เอามาใช้นะคะเป็นประโยชน์กับชาวเชียงใหม่ก็หลายโครงการนะคะเงินกปท.ที่เก็บไปเนี่ยนะคะก็จะเอาเข้าไปสู่กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน
ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับบ้านถวายเองก็เตรียมจัดงาน ศิลปะหัตถกรรมไม้แกะสลักบ้านถวายอำเภอหางดงปีนี้จัดเป็นปีที่ 24 แล้วนะครับ
ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นเข้ามาร่วมด้วยนะครับ
ที่ร้านสมัยมิวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับนายเลิศปันใจดี
ก็คงแตกต่างนะครับเพราะว่ามีการ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลขุนคงอำเภอหางดง
อย่างศิลปวัฒนธรรม
และนายวิเชียรญาติจอมอินผู้ใหญ่บ้านถวายนะครับ
แต่เก่าบ้านถวายนี่ตั้งมาอย่างใดครับ
ก็ได้ร่วมกันแถลงข่าว การจัดงานศิลปะหัตถกรรมไม้แกะสลักบ้านถวาย
ไปเท้าความหรือว่าไปหาหลักฐานมันแบบนี้
ซึ่งในปีนี้นะครับจัดขึ้นเป็นครั้งที่
ถวายก็เมื่อก่อนคงจะมีเจ้าเมืองนี่ประดิษฐาน
24 แล้ว งานนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7 ถึง 9 กุมภาพันธ์ศกนี้พร้อมกับเทศกาลของไม้ดอกไม้ประดับนะครับ
อย่างหนึ่งคงจะมีต้นหวายครับเมื่อก่อนต้นหวายมันจะมีทั่วไป
เพื่อเป็นการส่งเสริมงานหัตถกรรมและฝีมือการแกะไม้
บันทึกไว้ครับ
ที่มีรูปแบบและเอกลักษณ์ที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น
บ้านถวายสมัยก่อนมันก็เป็นเจ้าให้เจ้านา
ตลอดจนเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในระดับตำบลอำเภอและจังหวัดภายในงานนะครับมีการแบ่งออกเป็น 2โซนก็คือโซนแหล่งร้านค้า
ทั่วไปครับ มาเป็นกันบักจะได้ สมัยเมื่อก่อนเป็นการเลี้ยงกัน มาก่อสร้างมาแปลงอย่างตั้งเลี้ยง
ที่จะมีสินค้าหัตถกรรมและงานแกะสลักจากบ้านถวายกว่า
เพื่อจะเอาเงินไปจุนเจือใน
800 ล้านค้านะครับนำมาให้ชมและเลือกซื้อ
ดีดีบัดนี้ท่วมกันอันนี้อู้แบบ
รวมถึงโซนแหล่งวิถีชีวิตเพื่อให้นักท่องเที่ยวนะครับได้สัมผัสวิถีชีวิตของชุมชนบ้านถวาย
ที่มีสินค้าหลายอย่างแต่มันก็มีคนเดิน เสียมัน
พร้อมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นถิ่น รวมไปถึงปีนี้มีการจัดถนนคนเดินบ้านถวายเพิ่มขึ้น
ผมมามองแล้วว่า จะมาเพิ่ม ห้างเก่าไปแล้วเก่าที่เขาเลิกไปเพื่อก็ไปทำที่บ้านแต่ว่า
ซึ่งเป็น 2 กิจกรรมที่นำมาสร้างสีสันใหม่ในปีนี้ครับ
เลิกไปแล้วจากศูนย์อาชีพ สำหรับร้านค้าก็ขายให้นักท่องเที่ยวกันไปครับ
ที่วัดศรีโสดาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีการปฐมนิเทศพระภิกษุ ในโครงการที่ชื่อว่าพระธรรมจาริกนะครับซึ่งทั้งหมดเป็นพระอาสาที่จะขึ้นไปเป็นผู้เผยแผ่พระพุทธศาสนาพร้อมทั้งเป็นพระนักพัฒนาบนพื้นที่สูงแก่ชาวเขาครับ นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับพร้อมกับนายอนุสรณ์เทียนทองรองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมปฐมนิเทศพระธรรมจาริกปีที่ 49 ประจำปี 2557 โดยมีพระวิสุทธิวงศาจารย์กรรมการเถระสมาคมเจ้าคณะภาค 7 เป็นประธานสงฆ์ โดยโครงการพระธรรมจาริกนะครับก็คือผู้จาริกตามรอยพระบาทเป็นโครงการพระบัณฑิตอาสาที่มีแนวการพัฒนาชาวเขารูปแบบใหม่ และเอาใจใส่ชาวเขาอย่างจริงจังนะครับ ทำงานเพื่ออุดมการณ์ตามแนวคิดที่ถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนาโดยเดินทางไปปฏิบัติงานตามหมู่บ้านชาวเขาพื้นที่จังหวัดภาคเหนือและภาคกลางบางส่วน ดังนั้นนะครับจึงเป็นองค์กรหลักในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาบนพื้นที่สูงนอกจากพัฒนาจิตใจแล้วยังเป็นนักสังคมสงเคราะห์การศึกษาอนามัยผสมผสานคติความเชื่อดั้งเดิมของชาวเขากับพระพุทธศาสนา รวมถึงแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์และวางรากฐานพระพุทธศาสนาลงบนจิตใจของชาวเขาเผ่าต่างๆอาทิเผ่ากะเหรี่ยงแม้วอีก้อลีซอมูเซอร์เป็นต้น ทั้งนี้นะครับการดำเนินงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาแก่ชาวเขาจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อสถาบันชาติพระพุทธศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์เกี่ยวเนื่องต่อความมั่นคงตามแนวชายแดน ทำให้ชาวเขาเป็นพวกเดียวกับคนไทยมีความสามัคคีประกอบสัมมาชีพสืบสานวัฒนธรรมประเพณีกลุ่มชาติพันธุ์รักและหวงแหนในแผ่นดินไทยรวมถึงเป็นพลเมืองที่ดีตามระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยครับ มาถึงเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะเรื่องปัญหาของการเผาป่านะครับ ทางด้านกรมทหารราบที่ 7 เชียงใหม่ก็นำประชาชนและเยาวชนนะครับร่วมกันทำแนวกั้นไฟป่าเพื่อเป็นการลดปัญหาหมอกควันจากการเผาป่าครับ ที่จังหวัดลำพูนนะครับทางด้านกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำพูน ร่วมกับกรมทหารราบที่ 7 จังหวัดเชียงใหม่ชุดควบคุมไฟป่าอุทยานแห่งชาติแม่ปิง จัดการรณรงค์จัดทำแนวกันไฟป้องกันไฟป่าตามแบบประชาอาสา ที่บริเวณอุทยานแห่งชาติแม่ปิงตำบลก้ออำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับ โดยมีนายอนัทวิทยานุกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานเปิดกิจกรรม โดยมีประชาชนนักเรียนของโรงเรียนก้อวิทยาคมชมรมทหารผ่านศึกและทหารกองหนุนอำเภอลี้เจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าแม่ปิงรวมถึงนักเรียนจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่ 26 นะครับเข้าร่วมเป็นจำนวนกว่า 200 คนพันเอกจิตติวัฒน์สอนสุวรรณรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำพูนก็บอกว่า จากการสำรวจพื้นที่นะครับมีความเสี่ยงจะเกิดไฟป่ามากที่สุดในจังหวัดลำพูนพบว่ามีเพียงพื้นที่ในตำบลก้ออำเภอลี้มีความเสี่ยงที่จะเกิดไฟป่ามากที่สุด และเพื่อเป็นการป้องกันไฟป่าและหมอกควันนะครับกอรมน.จังหวัดลำพูนจึงได้บูรณาการร่วมกับประชาชนเยาวชนในอำเภอลี้จัดทำแนวกันไฟป้องกันไฟป่าและหมอกควันตามแบบประชาอาสา บริเวณป่าภายในเขตอุทยานแห่งชาติแม่ปิงเพื่อเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนนะครับได้ตระหนักถึงภัยและอันตรายจากหมอกควันและไฟป่า รวมทั้งให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและรักษาพื้นที่ป่าไม้ภายในหมู่บ้านและชุมชนที่ตนอาศัยอยู่นะครับ ซึ่งนอกจากทำแนวกันไฟป้องกันไฟป่าและหมอกควันตามแบบประชาอาสาแล้วนะครับ ยังได้นำกำลังทหารจำนวน 70 นายร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำในป่าต้นน้ำลำธารในเขตอุทยานแห่งชาติแม่ปิง เพื่อเป็นการสร้างความชุ่มชื้นแก่ผืนป่ารวมถึงให้ประชาชนนะครับได้มีน้ำใช้ในพื้นที่การเกษตรอีกด้วยครับ หลังจากที่หนาวเหน็บกันมาหลายวันนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ทางอุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับก็รายงานว่าจะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น 1-2 องศาในช่วงนี้ครับ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็รายงานสภาวะอากาศเมื่อเวลา 7 นาฬิกาวันนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยมีกำลังอ่อนลงนะครับทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส แต่ยังคงมีอากาศหนาวเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในหลายพื้นที่ก็ขอให้ประชาชนนะครับระมัดระวังอันตรายในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาในระยะนี้ไว้ด้วยพยากรณ์อากาศเวลา 10 นาฬิกาวันนี้จนถึง 10 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่มีอากาศหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในหลายพื้นที่ โดยอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 15 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30 องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 6-12 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้นะครับวัดได้ 5.2 องศาเซลเซียสที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ที่อำเภออมก๋อยวัดได้ 6.2 องศาเซลเซียส ยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองนะครับเช้าวันนี้วัดได้ 7.0 องศาเซลเซียสและที่อำเภอแม่แจ่มวัดได้ 8.8 องศาเซลเซียสครับ นี่คือรายการข่าวท้องถิ่นเพื่อคนท้องถิ่นนะครับนำเสนอทาง LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 19 แห่งนี้ทุกวัน สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง 4W Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว 4 ขั้นตอน รวมถึงเมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกินและยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ 2 ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลีนะครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทุกวันนะครับช่วงเวลานี้เรานำเสนอข่าวสารที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่มากมายรวมถึงจังหวัดลำพูนอีกด้วยนะครับหากพลาดชมนะครับสามารถเข้าไปชมได้ที่ Facebook /LC เชียงใหม่นะครับ หรือว่าที่ www.lccable.tv ไปชมย้อนหลังกันได้นะครับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ ประกาศ กราบเรียนสมาชิกบริษัทลีเนียร์เคเบิลทีวีจำกัดที่เคารพ โดยขณะนี้ทางบริษัทลีเนียร์เคเบิลทีวีจำกัด ได้รับแจ้งจากสมาชิกว่า ได้มีกลุ่มบุคคลหรือคณะบุคคลและเคเบิลท้องถิ่น ได้ไปข่มขู่จูงใจให้สมาชิกหลงเชื่อว่า หากผู้ใดติดตั้งสัญญาณจากบริษัทแล้ว จะถูกฟ้องดำเนินคดีในข้อหาการละเมิดลิขสิทธิ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของ CTH ซึ่งการกระทำดังกล่าวทำให้บริษัทเสื่อมเสีย และทำให้สมาชิกเข้าใจผิดเกิดความเสียหาย ดังนั้นทางบริษัทขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สิ่งที่สมาชิกได้รับฟังข้อมูลมานั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด บริษัทได้กระทำการตามลิขสิทธิ์ที่ได้รับตามกฎหมาย ทั้งนี้ทางบริษัทได้มอบอำนาจให้ฝ่ายกฎหมาย แจ้งความดำเนินคดีกับผู้กระทำให้บริษัทเสียหายให้ถึงที่สุดแล้ว อนึ่ง หากสมาชิกท่านใดมีเบาะแสกลุ่มบุคคลดังกล่าว หรือมีข้อสงสัย ติดต่อสอบถามได้ที่ฝ่ายกฎหมาย คุณกฤษที่หมายเลขโทรศัพท์ 080 611 1172 ตลอด 24 ชั่วโมง